สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Milmilly Channel นะคะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาชี้แจงเรื่องที่มินไปตรวจภูมิไฟเซอร์ฝาส้มเข็มที่ 1 มานะคะทุกคน ซึ่งมินเคยทำคลิปรีวิวที่มินไป ฉีดไฟเซอร์ฝาส้มมานะคะ ก็คือคลิปนี้นะคะทุกคน แล้วมินเนี่ยได้ไปฉีดไฟเซอร์ฝาส้มเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ วันที่ 9 กุมภาพันธ์นะคะทุกคน และมินก็ไม่มีอาการอะไรนอกเหนือจากปวดแขนกับมีไข้ต่ำๆนะคะทุกคน และนี่ก็ผ่านมาประมาณ 1 เดือนกว่าๆแล้วนะคะทุกคน มินก็เลยไปตรวจ ภูมิมานะคะทุกคน แล้วผลที่ออกมาก็คือ111 นะคะทุกคน ซึ่งมันน้อยมากเลยนะคะทุกคนขอย้ำนะคะว่าอันนี้แค่เข็มที่ 1 เองนะคะทุกคนไฟเซอร์ฝาส้มเข็มที่ 1 เองนะคะ ยังไม่ได้ฉีดเข็ม 2 นะ ซึ่งภูมิที่มินได้เนี่ยมันน้อยมากเลยนะคะทุกคน
แล้วก็ทุกคนในครอบครัวมินนะคะ ก็แบบประมาณ 10,000 20,000 ได้เลยนะคะ แล้วมินแค่ 111
นี่นะคะทุกคน ดูสิภูมิมันมีแค่ 111 เองนะคะทุกคน มัน น้อยมากเลยนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็มาบอกชี้แจงแค่นี้นะคะ เผื่อคนที่แบบว่า ไปตรวจ <laughs> ไป ฉีดไฟเซอร์ฝาส้มเข็มที่ 1 มาแล้วก็แบบเฮ้ยไม่ต้องไปฉีดเข็ม 2เลยก็ได้ไหมแค่นี้ก็พอ
แล้วพอทุกคนมาดูคลิปนี้นะคะ แล้วทุกคนก็จะกลับใจเลยนะคะทุกคน
สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย